สวัสดีทุกคน เราจะมา unbox กันวันนี้ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้อัดคลิป unbox จริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยอัดไปหลายรอบมาก unbox เวลาส่งของ เอ้ย เวลาสั่งของมาแล้วของมาส่งอะไรอย่างนี้ แต่ฉันไม่เคยลงเลย
เหมือนเราอัดทิ้งไว้แล้วก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ลงเนาะ
ได้ลงไหมอีกเรื่องหนึ่งเนาะคือเป็นคลิป unbox คลิปแรกของปีนี้เนาะ ปี 2022 นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูเลย อ่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราสั่งมานะคะ
สั่งมาจากวัตสันเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เขามีโปรชิ้นที่2 1 บาทนะ
เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแกะของก็ช่วงนี้ก็ต้องป้องกันตัวนิดนึงนะคะ
แล้วก็นี่สเปรย์แอลกอฮอล์ก็เตรียมไว้แล้วนะคะไปฉีดของในกล่องเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะเลยนะว่า เป็นยังไงกันบ้าง
รอบนี้ที่สั่งไปอ่ะคือสั่งของวัตสันไป2รอบทุกคน รอบแรกคือสั่งพวกแบบสบู่ยาสระผม แล้วก็อะไรกันพวกครีมอะไรพวกนี้ก็คือสั่งรอบแรกจะสั่งเยอะหน่อยเนาะแล้วก็รอบสองอ่ะเราสั่งหลักตายเพิ่มไปก็คือสั่งเป็น ลิปแล้วก็อะไรอย่างเราจำไม่ได้ <laughs> สั่งมาเยอะเกินแต่ละคือเราสั่งสบู่โปรเทคเพราะบ้านเราอ่ะเราเปลี่ยนมาใช้สบู่โปรเทคได้สักพักแล้วซึ่งเราจริงๆอ่ะเราอ่ะจะสั่งมาใช้คนเดียวแต่แม่เราอ่ะก็คือชอบเหมือนกันสรุปก็คืออ่ะใช้ทั้งแม่แล้วก็ฉันเลย
เปิดออกมาด้านในนะคะ ก็จะมี ทุกคนมันหนักมาก คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะยกให้ดูได้ไหมนะ จะลองดู นี่
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากเขาเรียกว่าอะไรพลาสติกแรป
นี่ <laughs> เยอะมาก
คือมีหลายอย่างมากรอบนี้
อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดทีละอย่างเลยเนาะ
แล้วเราต้องกดกล้องลงมาให้ทุกคนเห็นขาเราด้วยจ้าไม่เป็นไรเนาะ
ของที่สั่งมานะคะ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะ ที่มันจะมีส่วนผสมของอันเนี้ยเม็ดลูกเดือยญี่ปุ่นนะทุกคนอะไรสักอย่าง ก็คืออันเนี้ยเราเคยใช้ไปแล้วขวดก่อนหน้านี้ ซึ่งมันหมดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพขวดที่ใช้ไปก่อนหน้านี้ หมดไปแล้ว
คือจริงๆมันไม่ได้หมดเร็วขนาดนี้คือเราอะทำตกพื้นแบบทำไอเนี้ยหกเสียดายอะคือเราทำหกแล้วก็ต้องเช็ดทิ้งไปเยอะมากก็เลยสั่งกระปุกใหม่มาใช้อีกรอบนึงนะ
ใช้ดีมาก ให้ความชุ่มชื้นดีมากนะตัวนี้ อ่ะต่อมาก็คือกันแดดตัวนี้ของ Biore นะ เพื่อเป็นกันแดดสูตร Aqua คือเราอ่ะลองสั่งเป็นขวดเล็ก เป็นหลอดเล็กอะมาจาก Shopee ก็เลยใช้ดีนะ ก็เลยสั่งขวดใหญ่ของวัตสันมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นขวดเล็กที่เราสั่งมาจาก Shopee นะ นี่คือกะจะเอามาลองใช้ก่อน ปรากฏว่าดี ก็เลยสั่งนี้เลยจ้ะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเซนเทลล่านะคะ อันนี้ก็อยู่ในโปรชิ้นที่2 1 บาทเนาะ จริงๆมันขวดละ600กว่าบาท แต่ถ้าได้2ขวดในราคาปกติก็เป็นพันเลยเนาะ แต่นี้คือเราได้มาในราคาแค่แบบ691 ก็เลยจะเอามาลองนะคะ เพราะว่าไปดูรีวิวมา ก็คือเขาบอกว่าดีนะ มันจะช่วยเรื่องสิวอะไรแบบนี้ด้วย มันจะมีส่วนผสมของแบบใบบัวบกอะทุกคน นี่ไง นี่ไม่รู้ใบบัวบก ประมาณนี้ แล้วก็ อย่างที่บอกคือสั่งยาสระผม เอ้ยไม่ใช่สั่งแชมพู ไม่ใช่แชมพู ครีมอาบน้ำไปเยอะมาก อันนี้ไม่ได้มาขายนะ ไม่ได้มา tie-in หรือใดๆ คือใช้จริง
ปกติเราจะชอบสั่งสูตรแบบธรรมชาติที่เป็นขวดสีฟ้าแล้วก็สูตรน้ำผึ้งอะไรเงี้ยไม่ใช่ธรรมชาติดิสูตร fresh อ่ะเออสีฟ้าเนาะแต่เราลองเปลี่ยนกลิ่นดูบ้างเนาะก็เป็นสีม่วงกับสีชมพูนะคะรอบนี้ที่สั่งมา ผ่านไปจ้ะ
อันนี้เป็นโทนเนอร์นะคะทุกคน
ใช่ไหมเป็นโทนเนอร์ไหมเออเรียกถูก
เป็นโทนเนอร์นะ เป็นโทนเนอร์กุหลาบของ Lifeford จริงอันนี้คือเรียกว่าบังเอิญมากกว่า บังเอิญไปเจอ
ช่วงนั้นเราซื้อเป็นแบบของ Watsons เหมือนกันคือมันจะเป็นคละ3ชิ้นเนาะแล้วก็ราคา199 299นี้แล้วเราก็ได้อันนี้มาเนาะแบบเออเหมือนสั่งมาแบบลองใช้ดู
ปรากฏว่ามันก็ใช้ดีนะ มันก็ถูกโฉลกกับเราดี มันเป็นโทนเนอร์ไว้เช็ดหลังจากที่แบบเราอาบน้ำเสร็จแล้วก็ก่อนลงสกินแคร์อะไรเงี้ย
หมดไปเป็นขวดที่2แล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นขวดที่3เนาะ
แล้วก็อันนี้เป็นยาสระผมนะคะของ TRESemmé คือมาเป็นสูตรแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แล้วช่วยแบบบำรุงหนังศีรษะอะไรเงี้ยขจัดรังแคเนาะ
เราตัดสีผมใช่ไหมแล้วเหมือนรู้สึกว่าช่วงเนี้ยผมเรามันเสียมากๆก็จะลองซื้ออันนี้มาใช้ควบคู่กับ conditioner พวกทรีทเมนต์ที่มีอยู่เนาะก็ประมาณนี้
หมดแล้วนี่ เนี่ยมีกล่องเนี้ยมีประมาณนี้ทุกคน เอาจริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ถ้าพูดถึงรายการของที่สั่งอะ
มันดูเยอะเพราะว่าเราอะสั่งหลายชิ้นด้วยแหละเออมันก็เลยดูเยอะเนาะจริงๆก็ไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้น
พอกลุ่มกลิ่มสำหรับคลิปนี้ก็มาเปิดให้ดูประมาณนี้เนาะ แล้วก็
ตัวไหนถ้าใช้ดีเราก็จะมาทำรีวิว แต่แบบอย่าคาดหวังอะไรกับเราเยอะนะเพราะบางทีเราก็ไม่ได้มาทำเพราะเราขี้เกียจเออก็คือต้องแก้ให้หายแล้วแหละนิสัยนี้นิสัยขี้เกียจอะเพราะแบบนี่คือปีใหม่แล้วปี 2022 แล้วเราจะขี้เกียจไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะในการเลิกขี้เกียจแล้วก็ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูเยอะๆ
สำหรับวันนี้ก็ต้องไปก่อน บ๊ายบาย